ช่วงเวลาที่โลกเราและดวงเมืองประเทศไทยดวงตกในแต่ละปีนะคะ มันจะมีอยู่สามจุดนะคะ คือช่วงแรกต้นปีเนี่ยที่ดาวต่างๆมันโคจรเข้าไปในราศีมีน ภพวินาศของดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยนะคะ จะอยู่ประมาณเดือนมีนาคมโดยอาจจะเหลื่อมเข้าไปในเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนเมษายนได้บ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าปีนี้ในเดือนมีนาคมน่ะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมากเลยนะคะ ในประเทศไทยแล้วก็ ของโลกเราด้วยนะคะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดที่อันตรายก็คือ ช่วงเดือนกันยายนที่มันมีดาวต่างๆเนี่ย เข้าไปอยู่ในภพอริของดวงเมืองประเทศไทยและดวงโลกนะคะ ที่ราศีกัน โดยมันอาจจะเหลื่อมเข้าไป ที่เดือนสิงหาคมกับเดือนตุลาคมได้บ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าในดวงเมืองที่ผ่านมาเท่าที่อาจารย์จำได้อะ ในช่วงเดือนกันยายนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคนมาป่วนนะคะ มีคนมาอาละวาด ก่อความไม่สงบ ในดวงเมืองประเทศไทยและดวงโลกค่ะ ทีนี้อีกช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงนี้อันตรายที่สุดเลย คือช่วงที่ดาวต่างๆเนี่ยมันเข้าไปราศีพิจิกนะคะ ภพมรณะของดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทย มันจะอยู่ในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนนะคะ โดยอาจจะเหลื่อมเข้าไปในเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนธันวาคมได้บ้างเล็กน้อยนะคะ เมื่อดาวต่างๆมันเข้าไปที่ราศีพิจิกภพมรณะจะมีคนเสียชีวิตมากเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ ก็คือ ที่เกิดน้ำท่วมภาคใต้อุทกภัย มหาอุทกภัยเลยล่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อถึงเวลา ที่ดาวมันเข้าไปในจุดเนี้ย เราต้องมีการป้องกันระวังก่อน ก่อนที่ดาวจะย้ายก็ทำบุญซะหน่อย เตรียมการป้องกัน โน่นนั่นนี่อะไรเท่าที่เราคิดได้ก็ป้องกันไปนะคะ เราต้องมีความรอบคอบและมีสติอยู่ตลอดเวลาเลย หาพวกวัตถุมงคลของเกจิอาจารย์ที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มาบูชาไว้ก็จะดีนะคะ อย่างของหลวงปู่ศิลาหรือของหลวงพ่อวราหรือว่าอย่างของวัดบวรนิเวศวิหารบางลำพูอะไรเงี้ย พระไพรีพินาศอย่างเงี้ยก็ดีนะคะ หรือว่า พระพุทธชินราชก็ดีเหมือนกันนะคะ ลองหาพวกวัตถุมงคลมาบูชาเอาไว้เยอะๆ ที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ แล้วก็สวดมนต์ทุกวันเลย ทำบุญไปบ่อยๆนะคะ รักษาศีล ตั้งมั่นอยู่ในความดีมีสติอยู่ตลอด เพราะว่า ระยะเวลาที่เราอยู่บนโลกมนุษย์เนี้ยค่ะ มันก็จะเจอปัญหาอยู่ตลอด ตราบใดที่เรายังไม่หลุดพ้น ยังไม่ไปนิพพาน เราก็จะเจอไอ้ ภัยจากภพอริมรณวินาศอย่างเงี้ยไปตลอด ทุกภพทุกชาติไปค่ะ สิ่งที่จะทำให้เรารอดและอยู่ไปอย่างดีได้ก็คือคุณธรรมความดีนั่นเองนะคะ